สวัสดีครับ ผมพันเอกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพร นุตยสกุลนะครับปัจจุบันเป็นรองผู้อำนวยการกองวิชาวิศวกรรมโยธาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ มาตรฐานเหล็กขึ้นรูปเย็นปรับปรุงขึ้นนะครับเป็นฉบับที่2นะครับโดยอ้างอิงมาตรฐาน AISI ของสหรัฐอเมริกานะครับปี 2016 ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้ไปช่วยผู้ทรงคุณวุฒิหลายท่านในคณะอนุกรรมการโครงสร้างเหล็กนะครับได้จัดทำมาตรฐานเหล็กขึ้นรูปเย็น คณะทำงานได้ทำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากจะนำเนื้อหาสาระที่สำคัญนะครับมาแนะนำนะครับในงานสัมมนานะครับ มาตรฐานตัวใหม่เนี่ยได้ผนวกเอาวิธีการออกแบบ แบบที่เรียกว่าเป็น direct strength method นะครับเข้ามาอยู่ในมาตรฐานอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ วิธีหน้าตัดประสิทธิผลเนี่ยได้ผลักออกไปที่ภาคผนวกเพราะฉะนั้น วิศวกรสามารถเลือกใช้วิธีได้ทั้ง2วิธีนะครับตามที่ทางวิศวกรสะดวกนะครับก็อยากจะให้ เข้ามารับฟังดูนะครับว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็จะทำให้การออกแบบของวิศวกรง่ายขึ้นครับขอเรียนเชิญครับ แล้วพบกันในงาน SSI Steel Construction Forum 2024 ครับ